สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาใบตองนะคะ แล้วก็แกะสลักเพื่องานอาหารนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนทำกระทงสองมุมกันค่ะ อุปกรณ์วันนี้ที่เราจะใช้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผ้าสะอาดค่ะ ใบตอง กรรไกรแล้วก็ไม้กลัดค่ะ แรกนะคะก็จะเช็ดใบตองนะคะ ให้สะอาดเช็ดจากบนลงล่างนะคะ ตามทางยาวของใบตองนะคะเราจะเช็ดทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะ แล้วเราก็มาฉีกใบตองให้ได้ขนาดตามต้องการค่ะ เราก็จะตัดใบตองนะคะ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ จากนั้นเราเอาด้านนวลนะคะ หรือด้านหลังของมันเนี่ยมาประกบกันนะคะ แล้วเราก็จะจับมุมค่ะ จับมุมที่หนึ่งค่ะ หักลงค่ะ จับมุมที่สองค่ะ หักลงนะคะ ให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไม้กลัดนะคะ มากัด กัดลงไป แล้วก็ดันขึ้นมาค่ะ นะคะ ส่วนที่เกินนะคะ เราใช้กรรไกรค่ะ ตัดออก นี่ เราตัดแต่งให้สวยงาม จะมาจับอีกทางหนึ่งนะคะ เราก็จะมาจับอีกฝั่งหนึ่ง จับมุมแล้วเราก็กดลงไปค่ะ นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วกลัดนะคะ เราก็จะได้กระทงสองมุมนะคะ นี่เราก็จะได้กระทงสองมุมไว้ใส่นะคะ เราอยากได้ขนาดไหนแบบไหนขึ้นอยู่กับการตัดขนาดของใบตองของเรานะคะ นี่ก็คือกระทงสองมุมนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมนะคะ หรืออาหารที่เราต้องการมาใส่นะคะ จัดวางให้สวยงาม นะคะ ก็จะเป็นภาชนะจากธรรมชาตินะคะ